สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ที่นี่ช่องคุณาพาดู YouTube วันนี้คุณาจะพาเพื่อนๆไปทำเมนู ผัดไข่ใส่กะหล่ำผัดยังไงให้อร่อย มาดูสูตรนี้เลยครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังนี้ กะหล่ำปี ไข่ไก่ กระเทียม อันดับแรกให้เพื่อนๆมาปรุงรสไข่ไก่ก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาเล็กน้อย ต่อด้วยรสดีครับ จะเป็นรสดีไก่หรือรสดีหมูก็ได้นะครับ ตีให้เข้ากันครับเพื่อนๆ พร้อมจะลงมือผัดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆ เจียวไข่ก่อนนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ บี้ไข่เป็นชิ้นๆตามคลิปเลยครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ต่อจากนั้นคุณอาจะปรุงรสด้วยผงผัดอเนกประสงค์นะครับเพื่อนๆ ใส่กะหล่ำลงไปเลยครับ คุณอาใช้ผงผัดอเนกประสงค์ ที่เคยขายในร้านอาหารนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากปรุงรสชาติ แนะนำให้ปรุงรสดีไม่ว่าจะเป็นรสดีไก่หรือรสดีหมูก็ได้นะครับ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย และก็ใส่เกลือเล็กน้อย แค่นี้ก็ได้รสชาติความอร่อยแล้วครับ ต่อจากนั้นผัดให้กะหล่ำสลดครับเพื่อนๆ พอกะหล่ำปีสลด ปิดฝาปิดแก๊สได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจะรับประทานแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าทานไหมครับ เรามาทานกันเลยนะครับเพื่อนๆ ทานหมดแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับคุณาพาดูครับ